สวัสดีครับ
ก่อนใช่ปะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเก็บเสร็จงานนะครับ เราก็จะเก็บของนะครับ ดูบรรยากาศการเก็บของของทีมงานช่างเล็กนะครับ
อยากกินแคบหมูเลยอะ เห็นแคบหมูห้อยเพียบเลยอะ ซื้อต่อได้ซื้อต่อเลย อ่ะพี่สายไฟที่รักของพี่
อย่าลืมนะครับ ถ้ารักถ้าชอบทีมงานช่างเล็กก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และนี่คือเสียงจากทีมงานช่างเล็กนะครับ
อารึอารึอารึ
ถ้าเวลาไม่อยู่เวลาใช้ของรู้เลยนะลืมที่ไหนเก็บใครเอาไปรู้เลยนะ
เออ
นี่ยังไม่เช็คของเลยอ่านบ้างไม่รู้เนี่ยเมื่อวาน
โอ้ไม่มีเวลาเช็คเมื่อวานนะ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่างเล็กนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งกด subscribe เลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามล่า ไอ้พวกกลับคืนมา
เนี่ยที่ยังไม่ใส่ เดือนหนึ่งอ่ะตัวที่ มันขึ้นไปขายจากฟ้าตัวแรกตัวฮอร์โมน ยังไม่ใส่เขา มันจะที่ตัวนี้มันยอมมันยอมก็คือคุยกับมัน
เปลี่ยน
มันไปที่เพื่อน
จะไปใส่ของเด็กแล้ว ภาวนาให้หาตัวนั้น ทุกอย่าง
อยู่แล้ว
แค่แบบนี้นะมันก็สบายใจแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ถังเนี่ยคุณให้ใส่มันใส่ของหนักมันแตกไอ้ถังไม่ใช่ของหนักไป ไอ้เอามาใส่แล้วเยี่ยมเลย
เวลาใส่เข้ามาไม่ต้องใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ลงไปคิดนิดหน่อย คิดก็เก็บของ4 นาทีนาทีก็เข้ามาแล้ว เราคิดยาวคิดยาว
จบไปแล้วนะครับ กับการเก็บของ
ครับเสร็จแล้วครับเก็บของกันครับก็ เตรียมตัวกลับบ้านครับ ถ้ารักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ช่องช่างเล็กซ่อมได้ครับทำได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่าอยากให้เข้ามาดูครับว่า เหมือนคำที่คนเขาให้ฉายาไหมครับ เอาครับพี่มีอะไรจะคุยกับพี่น้องไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรมาก
ให้มัน ให้สักเกือบ5 นาทีหน่อยครับ
ไม่มีอะไรมากครับ ทำไปเรื่อยครับ ทำมีอะไรก็ทำไปครับช่วงนี้ครับยุคโควิดครับ อย่าเลือกเยอะครับไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทีมงานช่างเล็ก บ๊ายบายครับผม
ไปพอ ขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ